จริงๆแล้วนะก็ดูอยู่หลายครั้ง เอ๊ะเขาจะหลอกเราเปล่าเนาะ เงินแค่นี้ทำไมเราจะลองเพื่อเป็น อยากจะรู้อะนะก็เลยเอ้า แล้วก็มาฉีดเอ้ยของเราดีจริงๆว่าเขียว แต่ของเขาที่เขาไม่ได้ใช้อะมันไม่เขียว เราก็เฮ้ยของเราเขียวดีว่ะ ไม่เชื่อไปดูได้เลยนะฉีดกับไม่ฉีด ที่ฉีดอะก้านมันใหญ่ก้านตรงดอกอะมันใหญ่ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งจะมาใช้ยี่ห้อนี้เราก็เคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว จนถอดใจแล้วไง ก็มาเจอยี่ห้อนี้เอ้ยของเขาจริงอย่างคำเขาพูดเราก็ยังน่าชื่นชมเขาว่าเขาก็รักเกษตรกรถ้าเกษตรกรท่านใดเนาะ ยังไม่เชื่อ นะยังไม่มั่นใจ ยังไม่ต้องเชื่อผมขอให้ลองซื้อมาใช้ดูแล้วจะรู้เลยว่า จริงอย่างคำที่ผมพูดทุกอย่างเยี่ยมจริงๆดีจริงๆผมกล้าการันตี